สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู สิบ อันดับเต็งแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับผม จะมีทีมใดกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับที่ สิบ นะครับ เป็นของทีมชาติโครเอเชีย ซึ่งทีมชาติโครเอเชียอยู่ในสายดีร่วมกับสาธารณเช็ก อังกฤษ และสกอตแลนด์นะครับผม อันดับที่ เก้า นะครับ เป็นของทีมชาติเดนมาร์กนะครับ ซึ่งทีมชาติเดนมาร์กอยู่ในสาย บี ร่วมกับเบลเยียม ฟินแลนด์ และรัสเซีย อันดับที่ แปด นะครับ เป็นของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ซึ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยู่ในสาย ซี ร่วมกับออสเตรีย นอร์ทมาซิโดเนีย และยูเครนนะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับผม เป็นของทีมชาติอิตาลี ซึ่งทีมชาติอิตาลีอยู่ในสาย เอ ร่วมกับสวิตเซอร์แลนด์ ตุรกี และเวลส์นะครับ อันดับที่ หก นะครับ เป็นของทีมชาติสเปน ซึ่งทีมชาติสเปนอยู่ในสาย อี ร่วมกับโปแลนด์ สโลวาเนีย และสวีเดนนะครับผม อันดับที่ ห้า เป็นของทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งโปรตุเกสเป็นทีมแชมป์ในปีที่แล้ว ซึ่งโปรตุเกสอยู่ในสาย เอฟ ร่วมกับฝรั่งเศส เยอรมนี และฮังการี อันดับที่ สี่ เป็นของทีมชาติเยอรมนี ซึ่งทีมชาติเยอรมนีก็อยู่ในสาย เอฟ เหมือนกัน ร่วมกับฝรั่งเศส ฮังการี และโปรตุเกส อันดับที่ สาม นะครับผม เป็นของทีมชาติเบลเยียม ซึ่งทีมชาติเบลเยียมอยู่ในสาย บี ร่วมกับเดนมาร์ก ฟินแลนด์ และรัสเซีย อันดับที่ สอง เป็นของทีมชาติอังกฤษ ซึ่งทีมชาติอังกฤษอยู่ในสาย ดี ร่วมกับโครเอเชีย สาธารณเช็ก และสกอตแลนด์นะครับผม อันดับที่ หนึ่ง เป็นของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งฝรั่งเศสอยู่ในสาย เอฟ ร่วมกับเยอรมนี ฮังการี และโปรตุเกส และนี่คือ สิบ เต็งแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ แล้วเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นแชมป์ปีนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม